การ phone in ของดิวเดอะสตาร์อยู่นะคะ แล้วก็ซิงเกิลนี้ด้วย ล่าสุดอยู่ในอันดับ สอง บน BOX Chart ที่สิบของเราไปเรียบร้อยแล้ว ความห่วงใยจากใครบางคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากฝากคำถามก็ได้เลยทั้งทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี BOX สุราษฎร์ธานี ดอท คอม มี เอส เอ็ม เอส ของเราที่ สี่สองสี่สองแปดสองเจ็ด ด้วยนะจ๊ะ
เปิดเผยตัว จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอเดินไปจากฉัน จากคน
เอาละตอนนี้เจ้าของเพลงนี้อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะดิว
สวัสดีครับ
เย้ ฝึกพูดภาษาใต้มายังคะ
อืม ต้องพูดว่าอะไรบ้างพี่เอิ่
<laughs>
ม สูสูเอ้ยเดี๋ยวหาคีย์ไม่ถูก
นี่เดี๋ยวนะ หาหาคีย์ไม่ถูกเลยใช่ไหมดิวเป็นคนคน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี
อ่า ใกล้แล้ว
ไม่ใช่แล้วล่ะ
<laughs> ใกล้แล้ว
ไม่ใช่แล้วล่ะ
อีกอีกนิดเดียวดิวเคยมาที่สุราษฎร์แล้วด้วยใช่ไหม
เคยครับเคยครับผม
ตอนนั้นก็มาทำกิจกรรมกับคลื่นเราก็คือ เออเป็น BOX Birthday ยังจำได้เปล่าตอนที่นี่มากับรุท
ใช่ที่มากับน้องๆโอลิฟด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
อ้าวคนละคลื่น
<laughs> ไม่ใช่แล้วหลงผิดนิดนึงที่มีมีรุทมีรุท
รถอ๋อ
แล้วก็มีป๊อปที่ไปเป่าเค้กอะไรกันที่ Mountain View ใช่ที่โทรมาให้เราแบบว่าไปรับดิวมันทานข้าวต้มข้าวต้ม
อ๋อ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 ที่ไปอยู่รีสอร์ทกัน ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็ชอบกินหัวไชโป๊อะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
นึกออกโอเคนึกออกเลยนะนะจุดจุดนี้
นึกออกแล้วแม่นเลยครับผม
แต่คือ คือวันนั้นตังเมย์ไม่อยู่ลมเสียมากใหม่สักรอบได้ไหมคะ
ทำไมผมยินดียินดีผมผมอยากไปอย่างเต็มที่และเต็มใจครับ
<laughs> อ่าฮะแล้วก็หลังจากนั้นได้มาสุราษฎร์อีกบ้างไหมคะ
สุราษฎร์ล่าสุดก็เหมือนจะไป ไปกับไปกับ ไปกับ
อ่าฮะ
ไปไปทำอีเวนท์ที่สุราษฎร์นะ
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
โอเคอ่ะเรามาถึงซิงเกิลล่าสุดเลยดีกว่าค่ะดิวที่ส่งมาให้เราได้ฟังกัน นั่นก็คือเพลงความห่วงใยจากใครบางคนนั่นเองไปร้องได้ไงคะเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องคนเถื่อนด้วย
ใช่แล้วครับ ครับผมก็คือ เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ถามว่าไงครับ
คือว่าไปร้องได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปร้องได้ยังไงเป็นคำถามที่ผมผม
ใช่เป็นเพลงประกอบละคร
กำลังหาคำตอบอยู่เหมือนกันครับพี่
<laughs> ก็คือว่าเขาคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมคิดว่าทำไมต้องเป็นดิวนะที่แบบน่าจะถ่ายทอดเพลงนี้
เออไปร้องได้ยังไงเนี่ยฮะไปร้องได้ยังไงฮะดิว
<laughs>
เออก็คือจริงๆแล้วคือเพลงนี้เนี่ยนะครับผมก็
Sorry สำหรับคำถามนะคะ
ตอนแรกที่เขาส่งมาให้เนี่ยเขาบอกว่าละครเรื่องคนเถื่อน
ค่ะ
อ๋อแล้วก็อ๋อขึ้นในจิตใจว่าอ๋อเขาคงเลือกแล้วล่ะว่า ละครเรื่องคนเถื่อนเขาคงเลือกคนร้องถูกแล้วแหละ
<laughs>
เออ
โอเค แล้วก็เพลงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะ soft ก็ไม่ soft นะ ขึ้นต้นมาจะเป็นแบบเปียโน soft ๆแต่พอฟังไปเรื่อยๆอ่ะฮะ
ใช่เพลงนี้จริงๆแล้วจะบอกว่ามันเป็นเพลงที่ร็อกที่สุดเท่าที่ผมเคยร้องมาเลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างเพลงก่อนหน้านั้นเพลงอื่นๆที่เป็นเพลงประกอบละครก็จะเป็นมีกลิ่นอายร็อกผสมอยู่นิดนึงจนอาจจะเป็นช่วงท้ายๆหรือว่าช่วงที่ทำให้บิวอารมณ์ให้ดนตรีมันหนักขึ้นแต่อันนี้นะครับผมก็ตอนแรกก็จะเป็น
ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
soft ๆมาก่อนแต่พอฮุกปั๊บอาสาดกันยับเลย
ค่ะ สารล็อกกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
แนวดนตรีเพลงนี้เป็นยังไงคะดิว
ก็จะมีความเป็นร็อกเนี่ยแหละครับผมมีความเป็นร็อกมากขึ้นก็จะหนักขึ้นแล้วก็จะมีเมโลดี้ที่สวยงามมีเสียงเปียโนเข้ามาช่วยให้มันดูเพราะขึ้นครับ
อ่าฮะ ค่ะ แล้วก็พูดถึงเนื้อหาเรื่องราวของ เอ็ม วี เพลงนี้ให้เราได้ฟังกันหน่อยได้ไหมคะ
อ่า เอ็ม วี นะครับผม เอ็ม วี ตอนนี้ก็จะเป็นตัวคาราโอเกะก็จะเป็นผมก็จะเป็น
อ่าฮะ
เอ็ม วี ก็จะเป็นเนื้อเรื่องในละครเลยครับเป็นภาพในละครเลย
ก็คือ
แล้วก็จะมีผมเนี่ยนะครับผมคอยมาร้องเพลงเรียกร้องความสนใจอยู่
ค่ะ <laughs> นิดนึงใช่ไหมด้านหน้า
ครับผมก็จะตัดสลับมาว่าเอ้ยเนี่ยดิวร้องนะ
ค่ะ
อย่าลืมดูดิวด้วยนะอย่าลืมโหลดเพลงดิวนะอะไรอย่างเงี้ย่
นี แล้วการแต่งตัวอะไรอย่างนี้ใครเป็นคนแบบ
ใช่
match ชุดให้ต้องมีแบบว่าอะไรเสื้อสีน้ำเงินน้ำเงินชอบไหมชอบลุคนี้ไหมคะ
ขอดูที่สไตลิสต์ครับแมทให้ครับผม ก็ก็ดูแปลกไปอีกแบบนึงนะดูดูอ่อนเยาว์ดูแบบ
นี่ดูอ่อนเยาว์ด้วย
ใช่ดูอ่อนเยาว์ดูใช้ครีมหน้าเด้งนะ
<laughs> โอเค เนื้อเนื้อหาเพลงนี้เป็นยังไงคะเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะความห่วงใยจากใครบางคนค่ะ
เนื้อหาเพลงนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยตอนแรกที่ <coughs> ตอนแรกที่เริ่มต้นมาจะเหมือนเศร้า
อือหือ
เหมือนว่าโอ้เรามีเรื่องราวของเรามากมายอยู่ในหัวเลยแล้วเราไม่กล้าบอกเขาแล้วก็ไม่เป็นไรเรายินดีที่จะยืนอยู่ตรงนี้แหละเรายินดีที่อยู่ในมุมของเรานี่แหละแล้วจะส่งความหวังดีส่งความรักส่งความปรารถนาดีไปให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องหันกลับมามองเราก็ได้
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ไม่เป็นไรเรามีความสุขแล้วแค่นี้
ก็คือเป็นความห่วงใยจากคนคนหนึ่งนั่นเอง
ได้
แล้วกระแสตอบรับเพลงนี้ออกมารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะดิว
ดีนะดีนะดีนะก็ผมก็ตอนนี้ก็ก็ตอนตอนนี้ตอนนี้
ค่ะ
phone in ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองก็ติดติด top five บ้าง
อ่ะฮะ
top สิบบ้างนี่ก็ดีใจแล้วครับผมขอบคุณมากจริงๆขอบคุณแฟนเพลงทุกคนด้วยขอบคุณฟังฟังขอบคุณผู้ฟังทุกคนด้วย
คือเราอยากรู้ไหมคะว่าคือเราติดอะไร นี่คือเราก็ติดชาร์ตเหมือนกัน อยู่ในอันดับสองเย้
ว้าวว้าว
สูงมากคือ
ว้าว
ทางหน้า เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะทุกๆวันเข้ามาจัดรายการจะมีความห่วงใยจากใครบางคนความห่วงใยจากใครบางคนของดิว
โอ้โห
ต้องเปิดทุกชั่วโมงเลยนะเดี๋ยวไปดูเอ่อ
ครับ
เอส เอ็ม เอส จากน้องๆแฟนคลับกันหน่อยนะคะว่าส่งอะไรมาบ้างมีมีหลายๆคนที่ฟังออนไลน์ของเราที่กรุงเทพก็แบบว่าขอเพลงเพลงพี่ดิวบอกว่าขอจากกรุงเทพนะอะไรอย่างนี้
ได้ครับ โอ้โห
คือแฟนคลับหนาแน่นจริงๆนะเชื่อเชื่อเหลือเกินนี่บอกว่า เพลงพี่ดิวเพราะมากเลยค่ะ นี่ พี่ดิวน่ารักมากเมื่อไหร่จะมาสุราษฎร์อีก
ขอบคุณครับ
น้องๆฝากถามมาค่ะ
โอ้ยผมไม่อยากไปอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเกิดไปเยี่ยมคลื่นวิทยุหรือว่าไปเจอโอ้ผมเต็มที่
นี่อยากจัดทริปนะ เดี๋ยวให้ดิวมา
ได้จัดสักคลิปที่จัดสักคลิป
ขายบัตร ขายบัตรสักสองสามหมื่น
โอ้โหพี่ ตรงนั้นแหละปัญหาแหละสองสามหมื่นนั่นแหละ
เชื่อนะว่าหมดเพราะว่าแฟนคลับที่แบบรอเจอมาก มีฝากมาบอกว่า อย่าเล่นเกมหักโหมนะดิวเอ๋ย
อืม
เจเมยฝากมา เจเมยเป็นไงคะ
ผมไม่ได้เล่นเกมเลยครับพี่ครับ
โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของแฟนคลับนะคะ ที่ฝากมาถึงดิวชอบเที่ยวภาคใต้ปะทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยชอบไปไหมคะ
ชอบชอบอุ้ยล่าสุดผมไปพีพีมา
ค่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ยสุดยอดเลยพี่
สวยมากนะ ดิวเป็นคนภาคอะไรคะ
ภาคตะวันออกครับ
ภาคตะวันออกอ่ะ
ผมเป็นคนชลบุรี
ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวนอกจากเพลงประกอบละครเรื่องเพลงนี้แล้วนะคะ ความห่วงใยจากใครบางคน เมื่อไหร่จะมีเพลงในอัลบั้มมาให้เราฟังอีกอะคะ แบบส่งเป็นซิงเกิลออกมา
เพลงในอัลบั้มเหรอต้องดูกระแสตอบรับก่อนว่าเพลงนี้เป็นยังไง
เพลงตอบรับกระแสเพลงนี้ดีแล้วแหละ แล้วแบบมี plan ๆกันไว้บ้างหรือยังคะ
แพลนยังครับยังไม่มีครับ
อือฮึ อ่ะเดี๋ยวให้ฝากดาวน์โหลดเพลงนี้หน่อย สามารถจะดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองเลยครับผม
ค่ะ ก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะแล้วนอกจากเพลง <laughs> ต้องโทรออกก่อนต้องเติมตังค์ด้วยนะคะ
ได้ครับอย่าลืมโทรออกด้วย
นั่นคือประเด็น
ใช่
นอกจากเพลงนี้แล้วนะคะ ร้องเพลงอะไรอย่างนี้แล้วยังมีงานอื่นๆให้เราได้ติดตามไหมแบบเล่น
ก็เป็นเป็นพิธีกรอยู่ครับ
ที่ที่ไหนคะ
อ๋อที่รายการ Star Club เพราะผมรายทางช่อง Act Channel ครับ
นี่ก็ติดติดตามกันได้
ถ้าใครติดเคเบิลใครติด Act Channel ก็จะได้ดูกันเวลาเก้าโมงเช้าถึง
ค่ะ
สิบโมงวันเสาร์ครับ
นี่ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ทาง Act Channel นั่นเอง แล้วมีน้องๆถามมาว่าเมื่อไหร่จะเล่นละคร
โอ้ยทุกคนถามอย่างนี้ไปกี่คืนถามอย่างนี้ตลอดเลย
ค่ะ แล้วเป็นไงคะ
ก็ต้องตอบใหญ่ตอบได้คำเดียวว่าผมยังไม่เก่งพอครับ
แล้วแล้วแบบมีมีติดต่อมาบ้างไหมดิว
อ๋อยัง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 
แล้วเราไม่เราไม่แบบเราไม่อยากเล่นบ้างหรอ นี่น้องๆรอแบบจะดูดิวเต็มที่เลยนะ
คุณถามว่าอยากเล่นไหมคงไม่นี่แบบว่าอยากขนาดแบบว่าจะต้องขอไปเล่นหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่า
อ่าฮะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเก่งจริงๆหรือว่าถ้าเกิดเราพร้อมจริงๆเล่นได้จริงๆแต่ว่าบทมันเหมาะกับเราจริงๆเราก็เราก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่า ตอนนี้เรายังรู้สึกว่าสำหรับการแสดงมันมีอะไรที่เราต้องพัฒนาอีกเยอะ
อือฮึ
กว่าเราจะเล่นได้จริงๆครับ
ตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็เรียน acting เรียนอะไรอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องเรียนก่อน
แล้วจะมีคิวมาสัมภาษณ์สดบ้างไหมคะ ตามคลื่นวิทยุต่างจังหวัดนอกจาก phone in แล้วค่ะ
อุ้ยผมอยากไปอ่ะอยากไปมากๆเลย
ใช่ <laughs> นี่นี่เริ่มเป็นสำเนียงใต้แล้วนะ
ใช่
ฝึกซ้อมมาวัน
ใช่โอ้มันอยากไปมากๆเลย
<laughs> วันนี้วันนี้ phone in ภาคใต้เยอะไหมจ๊ะ
วันนี้แหละครับก็
อ่าฮะ หรือว่าคละคละกัน
ผ่านมาที่ภูเก็ต อันนี้อันนี้ ล่าก่อนก่อนหน้านี้ไปภูเก็ตมาครับเรา
อ่าฮะ
phone in ที่ภูเก็ตมาแล้วก็มาต่อที่สุราษฎร์ครับ
โอเคก็หัดพูดใต้หัดพูดใต้กันไปอาหารใต้ตอนมาครั้งที่เราชอบทานอะไรดิว
ภาคใต้สองจังหวัดแล้วแหละ โอ้ยผมชอบที่ผมชอบแกงส้มอ่ะแกงแกงเหลืองอ่ะ
อ่าฮะไปทานที่ไหนมาก็คือที่ Mountain View เนี่ยเหรอหรือว่าที่ไหน
เอออ๋อที่มาที่อยู่เนี่ยผมผมทานผมผมชอบมากเลยผมชอบใบใบเหลียงผัดไข่
นี่นะแฟนคลับฟังไว้นะ มารอบหน้าดิวได้กินแน่นอนแกงลงแกงเหลืองอะไรอย่างนี้นะอ้าวฝาก
ใบเหลียงใบเหลียงด้วย
ค่ะฝากอะไรถึงชาว BOX แปดแปดห้าสุราษฎร์ธานีหน่อยค่ะ
ก็ ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วกันครับ
ค่ะ
ฝากว่า ตอนนี้เนี่ยฝนตกแทบทุกวันเลยตอนนี้ตอนนั้นที่นู่นตกปะครับ
อือหือ ตอนนี้ยังไม่ตกค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอแหละก็จะตกแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนและตกทุกวันค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอหน้าฝนปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคเอยหรือว่าเอ่อไวรัสต่างๆเอยมันก็จะเพาะพันธุ์ได้ง่าย
ค่ะ
แพร่พันธุ์ได้ง่าย
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอย่าให้ป่วยเหมือนผมครับผมผมก็จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเหมือนกันครับผมแต่ที่สำคัญ
อ่าฮะ ค่ะ
ฝากทุกคลื่นเลยก็คืออยากให้ดูแลสุขภาพใจตัวเองให้ดีที่สุดก่อน
นี่น่ารักมาก
มันเป็นมันเป็นสิ่งสำคัญที่มันมันส่งถึงกันนะระหว่างใจกับกายเนี่ยถ้าเกิด ต่อให้กายเราป่วยแค่ไหนแต่สุขภาพใจเราดีเนี่ยเราก็จะไม่ทุกข์ร้อนกับกับร่างกายที่ป่วยเท่าไหร่หรอก
อือฮึ ค่ะและนี่ก็คือความห่วงใยจากดิวนั่นเองนะคะ
นี่นี่คือความห่วงใยของดิวเดอะสตาร์ครับ
ดิวมีเอ่อช่องทางการสื่อสารนอกเหนือจากทางนี้ไหมคะเป็น Facebook Twitter ของดิวอะค่ะ
อ๋อมีครับมีครับมี Facebook ครับผม
ค่ะ
ก็คือเข้าไปที่ดิวกัตโต้ครับผมเบอร์แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิวกัตโต้ครับ
ก็สามารถจะพูดคุยกับดิวได้เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีแฟนเพจครับ
ค่ะ
แฟนเพจก็คือเข้าไป Facebook แล้วก็เข้าไปที่ดิวเดอะสตาร์ห้าครับ
ค่ะดิวมีน้องส่งข้อความมาว่าอยากฟังพี่ดิวร้องสด
โอ้แต่น้องจะต้องทนฟังเสียงที่มันประหลาดประหลาดหน่อยนะ
นี่ <laughs> ทำไมคะเป็นไรคะวันนี้
เป็นหวัดวันนี้ผมเป็นหวัดครับ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะเราฟังได้ยังไงก็ร้องพอแล้ว
โอ้ได้ครับผมจัดให้
มีมีบอกว่ามีมีแบบแปลกๆด้วยนะอยากฟังพี่ดิวร้องเพลงความห่วงใยเป็นสำเนียงใต้ <laughs> น้องคะ จะทรมานพี่ดิวมากเกินไปแล้วอ้าว
ไม่ไม่ไม่ ผมผมสามารถทำได้ถ้าเกิดพี่พี่ทำตัวอย่างให้ผมดูก่อน
จริงเหรอ เฮ้ยขอโทษนะคือพูดใต้ไม่ได้เหมือนกันนะหน้าตีปะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ดิวฟัง เดี๋ยวจะเป็นคอรัสให้เพลงความห่วงใยจากใครบางคนคือถ้าดิวเสียงไม่ถึงแต่เมย์จะช่วย
ได
ช่วยร้อง้ให้ไม่ถึงยิ่งกว่าเก่านะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดิวร้องสดๆให้เราฟังนะสักท่อนหนึ่งท่อนฮุกเพลงนี้กันแล้วกันความห่วงใยจากใครบางคนค่ะ
ครับผม ได้ครับ
ไปเลย
ไปเลยจากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีเธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่มาแค่เธอรับไปจากฉัน แค่นั้นก็สุขใจ
เพราะมากนี่เป็นหวัดแล้วเหรอณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้คือเป็นหวัดแล้วใช่ไหมคะ
เย้ อะไรนะครับ เป็นหวัดครับ
<laughs> ดี น้องบอกว่าหายป่วยเร็วๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะดิวแฟนคลับเยัอะมากจริงๆอ่ะรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเฮ้ยมีคนชื่นชอบเราเยอะมากขนาดนี้คะ
ขอบคุณคร บ โอ้โห จริงๆแล้วผมยัง รู้สึกว่าก็รู้สึกดีครับผมรู้สึกเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่
ค่ะ
มี
อ่าฮะ
คน มา มอบความหวังดีกับเรามามอบความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มอบสิ่งดีๆให้เราเราก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆ
ก็ใครก็คือไป on tour ทุกๆภาคอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีแฟนคลับตามให้กำลังใจตลอดแน่ๆใช่ไหมคะ
ได้ครับผมแต่ว่าที่สำคัญคือนอกจากแฟนคลับเนี่ยอันนี้แฟนคลับเราก็ตามไปทุกที่แล้วก็แบบว่าโอ้โหซึ้งใจมากอยู่แล้วเพราะว่าบางคนนะเขามาจากกรุงเทพหรือบางคนนะเขามาจากพิษณุโลกแล้วเขาก็มาจากโอ้โหขึ้นเหนือล่องใต้ไปตามไปนั่นไปนี่โอ้โห
ค่ะ ก็คือ
สุดๆจริงๆแล้วแล้วที่สำคัญคือ แฟนเพลงแต่ละจังหวัดก็ให้ก็ให้การตอบรับดีมากด้วยอย่างน้องๆอย่าง น้องๆวัยรุ่นที่เราไม่คิดว่าเออเขาจะ
ค่ะ
มากรี๊ดเรามาตามเราหรือมาดูเราอย่างเงี้ยเขาก็มาแล้วเขาก็แบบ มาให้กำลังใจเราจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆ
ค่ะดิวหวังว่านอกจากซิงเกิลนี้แล้วเราน่าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ดิวเร็วๆนี้นะขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีอัลบั้มเต็มมาให้เราฟังกันเร็วๆนะจ๊ะ
โอ้โหสาธุสาธุ สาธุครับพี่
เล่นละครละครเป็นพระองค์พระเอกด้วยนะจะติดตามอยู่
โอ้สาธุครับพี่ขอให้ผมเก่งถึงขนาดนั้นครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวฝากดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งที่ดอกจัน
ได้เลย ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดิวเป็นดีเจจำเป็นนิดนึงค่ะส่งเพลงเข้าเพลงของตัวเองความห่วงใยจากใครบางคน
ได้ครับผมสำหรับใครสำหรับใครนะครับผมที่ฟังดีเจดิวอยู่ตอนนี้นะครับผม
นี่
พูดธรรมดาดีกว่า
<laughs> ได้ได้อยู่ได้อยู่ดิว
ครับ โอเค
อ่ะ
สำหรับใครนะครับผมที่ ที่มีความรู้สึกมีความรู้สึกว่าอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องการให้เขารู้ว่าไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตามว่าคุณคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เขารู้เลยผมมีเพลงเพลงนี้นะครับผมที่จะใช้เป็นตัวแทนความรู้สึกดีๆมอบให้คนที่คุณรักโดยที่คุณไม่ต้องบอกชื่อโดยที่คุณไม่ต้องบอกว่าคุณเป็นใครใช้เพลงนี้ส่งให้เขาครับผมความห่วงใยจากใครบางคนครับ
ค่ะ โอเคขอบคุณดิวมากนะคะหวังว่าจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์สดกันเนาะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะ แฟนคลับกระหึ่มจริงๆนะคะวันนี้ในเว็บไซต์ของเราอ่าเดี๋ยวส่งเพลงนี้ฟังกันค่ะความห่วงใยจากใครบางคนดิวเดอะสตาร์ห้า